คือเขามันดีมากอะไม่เปลี่ยนเลยเขาเหมือนเราคิดดูนั่นคือวิวที่ศิลปินเป็นคนมองมา
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาดูบรรยากาศงาน Maroon ไฟว์ World Tour สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ที่เราต้องอัดเสียงเพราะว่าเสียงข้างนอกมันเสียงดังมากนะคะ แล้วระหว่างรองานเริ่มก็เกิดหิวขึ้นมาค่ะ เรากับเจ๊ก็เลยเดินหาร้านอาหารข้างๆกันนะ จะบอกว่าฟุตบาทคือสู้ชีวิตมาก และพวกเราก็ได้ร้านอาหารกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นสุกี้หม่าล่าสายพาน เราว่ามันแปลกตรงที่ว่าราคาจะคิดจากสีของกิฟแล้วก็สีจากไม้เสียบนะคะ เราสามารถเช็คราคาได้จากด้านหน้าของเราเลย อันนี้ก็คือน้ำที่สามารถหยิบมาได้เลยนะคะ แล้วพนักงานจะคิดเงินทีหลัง เราเลือกน้ำส้มอันนี้นะคะ เนื่องจากมีคนคนนี้ค่ะ เราไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะ โดยรวมนะคะ รู้สึกว่าร้านเนี่ยดูโคตรจีนมาก แล้วเพลงที่เปิดก็คือนึกถึงอากงมากๆเลยค่ะ รสชาติเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะคะ น้ำซุปจะไม่ได้ชาลิ้นมาก เราสามารถเลือกระดับความเผ็ดมาก หรือว่าเผ็ดน้อยได้นะคะ ส่วนเรื่องของวัตถุดิบก็คือค่อนข้างดีเลย หมูอร่อยนะคะ แต่ว่าเนื้อเนี่ยเหนียวไปนิดนึง ก็เลยจะให้คะแนนรวมทั้งหมด เก้า เต็ม สิบ นะคะ หักความเหนียวของเนื้อไปนิดหน่อย
เราไม่สนใจพอ มันทุกคนมันใหญ่ยิ่งใหญ่มาก คือไม่ได้มาราชมังนานมาก งานสุดท้ายน่าจะเป็นงานรวมเกาหลีเมื่อชาติก่อน
ชาติก่อนจริง
ชาติก่อนมากแบบนานมากโอ้ยติดหน้าคน
แบบ ก่อนเรียนมหาลัยอีกอะ
ทุกคนอลังการมาก เข้ามาแล้ว ทุกคนคือเราอยู่ข้างล่างเว้ยแถวเรา หกพันห้า อันนี้คือแบบข้างบนไง ของเราแบบไกลมากเว้ย
เฮ้ยมานั่งฝั่งนี้ดีมันใกล้กว่า
อ่ะหนึ่งหนึ่งที่
ก็เห็น
เห็นชัดเลยอ่ะ ดูดิ
เหมือนเราแบบว่า
เราคิดดูนั่นคือวิวที่ศิลปินเป็นคนมองมา มันใหญ่มากทีที่นั่งเราก็ดีอยู่นะ
ก็ใกล้อยู่นะ
ถือว่าใกล้เลย
Things going right now, so let's party!
Wishing for the stars and from my heart. Guess I control my mind. Spread goodbye, she got on a plane, never to return again. But always in my heart.
Let's go.
She said, And we're from very far away over in the States, but I just have to tell you guys, every time we come here to this part of the world, especially right here, it's all love and it's just everybody enjoying the music. And you guys are the best fans in the world, and we love you for that. So thank you so much. It's why we come all the way. See, I love the people in the seats all the way at the top. I'm out of bed now, trying to go home. All of my change I spent on you. Where have the times gone, baby? It's so wrong. Where are the plans we made for two? If happy ever afters did exist, I would still be holding you like this. And all those fairy tales are full of shit. One more fucking love song, I'll be sick. Put those hands together now. On the keyboards, Mister P J Morton. I just get so crazy, even life gets hard to do. Something more than range, falling and I'm calling out to you. Saying someday it will bring me back to you, oh yeah. Run away to give myself back on to you, and you may not know that maybe I got me shit on, on. And when the day I wake up and I'm alone, I'm gonna hold you so long.
Everybody hurts sometimes, everybody hurts someday. Yeah, yeah. Everything will be alright. Gonna raise your glass and say, here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. It's not always rainbows and butterflies, it's compromise and moves us along. Yeah, my heart is full and my door's always open. Come and time you want. She will be loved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 . Yeah.
ทุกคนจบแล้ว เย้คนดีมากอ่ะคือเขาแบบหุ่นยังไม่เปลี่ยนเลยอ่ะเออ
เขาไม่เปลี่ยนเลยเขาเหมือนเดิมอืม
หน้าเขาหล่อเหมือนเดิมมากนะทุกคนแล้วแบบว่า
เสียงก็ดีเนาะเสียงดีมาก
เฮ้ย ใช่เสียงดีแต่ว่าเหมือนตอนแรกๆอ่ะเหมือนเสียงยังไม่ตื่นอ่ะประมาณว่า
อืมต้อง warm ก่อน warm ก่อน
ใช่ใช่เหมือน warm ก่อนแล้วแบบหลังจากนั้นก็คือแบบเฮ้ยเสียงเพราะมาก แต่ว่าเพลงที่หนูชอบมากที่สุดนะคือ Payphone กับ
Payphone
She Will Be Loved อ่ะ
เพลงเมื่อกี้ก็พอนะ Sugar Sugar มันดูแบบ
ใช่ แล้ว Sugar Sugar ก็มันนะ
ไปสุดแล้วอะเพลงที่อยากฟังมันมีหมดแล้วไง
ใช่แต่ว่าเลือกเพลงดีมากนะเพลงนี้ทุกเพลงเลย คนคนเยอะมาก ซอมบี้ รีวิวก็คือแบบว่าหนึ่งเลยนะ หล่อมากและหน้าเด็กมาก
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลยเหมือนเขาน่าจะดูแลตัวเองดีมากแบบว่าออกกำลังกายหุ่นดีมากตอนสุดท้ายคือเขาเก็บไว้เม็ดสุดท้ายจริงๆอ่ะแบบว่า
หุ่นเขาดีมาก
เพลงสุดท้ายถึงจะถอดอ่ะเออ
มัน ก็กรีดกระหน่ำ
ใช่กรีดกระหน่ำแต่ว่าแบบเพลงที่เป็นช้าๆก็เหมือนที่เราพูดไปแล้วก็คือแบบเพลงช้าๆจะแบบดีมากหมดเลย
อืม เสียงดีมาก
ใช่ขนลุกอะตอนที่แบบว่า
ใช่
She Will Be Loved คือไม่คิดว่าเขาจะเล่นเป็นแบบ
ช้าก่อน
ช้าก่อนแล้วค่อยแบบว่าเร็ว คือไม่คิดว่าเขาจะเล่นมุกนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่เคยฟังสไตล์นี้มาก่อนเลยก็เลยรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มากเลยนะแต่ว่าโดยรวมอะบรรยากาศก็ดีสนุกนะคะ
อืม
แล้วก็ทุกคนค่อนข้างจะมีมารยาทมากเลยนะ
ใช่ ๆ ๆ ทุกคนยังแบบอยู่หน้าที่ตัวเอง
ใช่
แล้วก็แบบ
ใช่ใช่ใช่ทุกคนมีมารยาทมากคือคิดว่ามันจะแบบเต้นอะไรมากกว่านี้ใช
เออ นึกว่ามันจะเละเทะอะเพราะเขาให้กิน่น้ำด้วยไง
ใช่เพราะมีน้ำด้วยอะไรเงี้ยแต่ไม่ไม่เลอะเทอะอะไรเลยนะก็โดยรวมก็คือโอเคนะคะ
อืมก็ไม่ เยี่ยม
ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บาย